บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรากำลังอยู่กับแบบฝึกอ่านกีรออาตีเล่มสี่นะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าที่ 26 หน้านี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องมาจากหน้าที่ผ่านมานะครับก็ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การการอ่านนะครับตัวอักษรนะครับที่มันมีสัญลักษณ์วงกลมนะครับซึ่งที่เราเรียนผ่านมาก็คือจะเป็นกรณีตัววาวนะ ตัววาวที่มีสัญลักษณ์วงกลมกำกับไว้ข้างบนนะครับก็คือ จะเป็นตัวตัวอักษรที่เราไม่ต้องอ่านนะครับก็คือไม่มีค่าในการอ่านนะครับไม่ต้องไปผสมเสียง อย่างยกตัวอย่างเช่นคำนี้นะครับอูลาอิกะนะครับ ตรงนี้เราก็อ่านแค่จังหวะเดียวนะครับเพราะว่าตัววาวตัวนี้นะครับไม่ต้องไม่ต้องไปผสมเสียงกับตัว ตัวฮัมซะห์นะครับ ก็อ่านแค่จังหวะเดียวอูลาอิกะ นะครับ โอเค ส่วนในใน ในประโยคที่เหลือด้านล่างนี้นะครับก็คือ ดูแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องอธิบายเพิ่มนะ คิดว่าน่าจะอ่านกันได้นะครับสำหรับใครที่ ติดตามกีรออาตีมาโดยตลอดนะครับผมก็แนะนำนะครับว่า ลองกดหยุดวิดีโอนะครับแล้วก็ อ่านด้วยตัวเองนะครับสักหนึ่งรอบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยกลับมากลับมาฟังแล้วก็กลับมาฝึกฝนด้วยกันนะครับ โอเคในส่วนของผมนะครับเหมือนเดิมนะครับเรา ผมจะทำการอ่านนะครับโดยที่จะพยายามอ่านเป็น แยกแยกก่อนนะครับเป็นวรรคๆหรือว่าเป็นคำๆก่อนแล้วก็หลังจากนั้นนะครับรอบสองรอบสามนะครับก็จะอ่านเชื่อมทั้งประโยคไปเลยนะครับ มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ อูลาอิกะฮุมุล กะฟารอตุล ฟะญารอตุ ค่อยๆดูนะครับโดยเฉพาะส่วนไหนที่มันอ่านสั้นๆนะครับกาฟารอตุลฟะญารอตุ โอเคเดี๋ยวลองอ่านเชื่อมนะครับ อูลาอิกะฮุมุลกะฟารอตุลฟะญารอตุ อูลาอิกะฮุมุลกะฟารอตุลฟะญารอตุ ซาอูรีกุม ดารอลฟาซิกีนะ ลองเชื่อมนะครับ ซาอูรีกุมดารอลฟาซิกีนะ ซาอูรีกุมดารอลฟาซิกีนะ ต่อมานะครับ อินนามา ยะตะซักกะรูอูลุล ตรงนี้ดูให้ดีนะครับ มันจะอ่านสั้นนะครับต่อเนื่องเลยนะครับยะตะซัก ตัชดีดอยู่บนนี้นะครับยะตะซักกะรออูลุล อูลุลนะครับอันนี้อ่านอ่านสั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอูนะครับ ส่วนอันนี้ลุลนะครับเราเชื่อมมานี่เลยนะครับตัววาวตัวนี้นะครับก็เหมือนไม่มีค่านะ ปกติอ่านอูลู นะครับแต่เวลาอ่านเชื่อมมาที่คำ ที่คำอีกคำหนึ่งตรงนี้นะครับเราผสมเสียงมาที่ตัวลามสุกูเลยนะครับไม่ต้องลากเสียงยาวนะอูลุล ตัววาวนี้ไม่มีค่า อาลิฟตัวนี้นะครับไม่มีค่าฮัมซะฮ์วะซอลนะครับไม่มีค่าก็มาเชื่อมกับตัวลามเลยนะครับลามสุกูลอูลุล อัลบาบี โอเคนี่ลองเชื่อมนะครับ อิน นามายะตะซักกะรออูลุลอัลบาบี อิน นามายะตะซักกะรออูลุลอัลบาบี ต่อไปนะครับ อุลาอิกะละฮุม ซูอุลฮิซาบี ลองเชื่อมนะครับ อุลาอิกะละฮุมซูอุลฮิซาบี อุลาอิกะละฮุมซูอุลฮิซาบี ต่อไปครับ กอลฟะมา บาลุลกูรู นิลอูลา ตรงนี้ดูให้ดีนะครับไม่มีสัญลักษณ์วงกลมนะครับดังนั้นตัววาวตัวนี้มีค่านะครับเราอ่านสองจังหวะนะผสมเสียงกับดอมมะตัวนี้นะครับอูลา นะครับอย่าไปอ่านสั้นนะครับ อ่ะลองเชื่อมนะครับ กอลฟะมาบาลุลกูรูนิลอูลา กอลฟะมาบาลุลกูรูนิลอูลา ต่อไปนะครับ อินนัลอินซา นาลิร็อบบิฮิ ลากานูดุน เดี๋ยวลองอ่านเชื่อมนะครับอินนัลอินซานาลิร็อบบิฮิลากานูดุน อินนัลอินซานาลิร็อบบิฮิลากานูดุน ประโยคสุดท้ายนะครับ ฟัตลูฮา อินกุนตุม ซอดิกีนะ ลองอ่านเชื่อมนะครับ ฟัตลูฮาอินกุนตุมซอดิกีนะ ฟัตลูฮาอินกุนตุมซอดิกีนะ ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็หน้านี้จะเห็นว่ายังไม่ได้ยาวมากนะครับยังไม่ได้ยาวมากแล้วก็ คำต่างๆก็ยังถือว่าไม่ได้ไม่ได้ยากนะครับ ก็ลองพยายามดูนะครับ โอเคครับส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นการทบทวนเรื่องตัวเลขนะครับตัวเลขอาหรับนะครับเราระบุให้ถูกต้องนะครับว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับ ยี่สิบเจ็ด สามร้อยสี่สิบห้า สิบเก้า แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ หกสิบเอ็ด สองร้อยสิบแปด โอเคนะครับ จบเพียงแค่นี้นะครับ อย่างไรก็ตามอย่าลืมติดตามนะครับในหน้าถัดไปนะครับเรายังอยู่เรื่องของการฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับในหน้าถัดไปนี่ก็จะเจอประโยคที่ยาวขึ้นนะครับ ส่วนวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์